เจ้านกน้อยล่องลอยโผบินจากแผ่นดินทะเลสีครามความเหงาเอ่ยมาคอยเหยียบย่ำให้ทรมาน ฝ่าลมแรงด้วยแรงท้าทายสู่จุดหมายที่ไกลลิบตาเพียงพบเจอทุกวันเห็นหน้าอิ่มเอิบดวงมัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องลูกเสือเนตรนารีสามัญนะคะ วันนี้เราจะให้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารปลอดภัย โดยปกติแล้วนะคะ วัยอย่างพวกเราเนี่ยจะชอบทานของทอดซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายไก่ทอดปาท่องโก๋ อะไรก็ตาม ทราบไหมคะว่าน้ำมันที่เขาใช้เนี่ย บางเจ้าบางร้านเนี่ยใช้ซ้ำซึ่งการใช้ซ้ำเนี่ยมันมีความปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
อาหาร อาหารเป็นสิ่งที่รับประทานเข้าไปแล้วทำให้ร่างกายเจริญเติบโต สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ และไม่เป็นพิษต่อร่างกาย มีประโยชน์ในด้านการเสริมสร้างการเจริญเติบโต ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และให้พลังงานแก่ร่างกาย โดยสารอาหารจะแบ่งออกเป็น 6 ประเภทได้แก่ 1. โปรตีน 2. คาร์โบไฮเดรต 3. เกลือแร่ 4. วิตามิน 5. ไขมัน และ 6. น้ำ ซึ่งในชีวิตประจำวันของลูกเสือเนตรนารีส่วนใหญ่ ชอบทานอาหารที่มีไขมันสูง ของทอด ได้แก่ ไก่ทอด เกี๊ยวทอด หมูสามชั้นทอด และเฟรนช์ฟรายทอด อาหารเหล่านี้จะใช้น้ำมันในการทอด บางครั้งจะใช้น้ำมันทอดซ้ำ โดยน้ำมันทอดซ้ำ คือ น้ำมันที่ใช้ทอดอาหารต่อเนื่องหลายครั้ง หากไปดูตามตลาดที่ขายของทอด จะเห็นได้ว่าน้ำมันที่ใช้ทอดมีสีดำ บางทีอาหารที่ซื้อมาก็มีคราบน้ำมันสีดำเปื้อนอยู่ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ได้สำรวจตัวอย่างน้ำมันที่ใช้ทอดจากร้านแผงลอยรถเข็น ร้านอาหารจานด่วน และโรงงานอุตสาหกรรมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป พบว่ามีน้ำมันทอดซ้ำที่เสื่อมคุณภาพ และอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพถึงร้อยละ 13 น้ำมันส่วนใหญ่เกิดการเสื่อมสภาพได้ จากการได้รับความร้อนสูงๆ การเก็บไว้นานๆ มีความชื้นสูง ถูกแสงแดด มีสารปนเปื้อน เกิดปฏิกิริยาเคมีกับออกซิเจน มีผลทำให้ไขมันนั้นมีสีดำ เหม็นหืน จุดเกิดควันต่ำ มีฟอง และเหนียวหนืดขึ้น หากน้ำมันมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงมากเท่าใด ก็จะทำให้เสื่อมสภาพเร็วขึ้นเท่านั้น ผลกระทบต่อสุขภาพจากการใช้น้ำมันทอดซ้ำ น้ำมันที่ผ่านการทอดอาหารซ้ำหลายครั้ง จะมีคุณค่าทางโภชนาการลดลง ทำให้เกิดอนุมูลอิสระในเลือดมากขึ้น เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง โรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ไอระเหยจากน้ำมันทอดอาหาร เมื่อสูดดมเป็นเวลานาน อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ ข้อแนะนำในการเลือกซื้ออาหารบริโภค หลีกเลี่ยงไม่ซื้ออาหารทอดจากร้านค้าที่ใช้น้ำมันที่มีกลิ่นเหม็นหืน เหนียว สีดำคล้ำ ฟองมาก เหม็นไหม้ เวลาทอดจะมีควันขึ้นมาก แสดงว่าน้ำมันใช้มานานมากแล้ว ทำให้น้ำมันเกิดควันที่อุณหภูมิต่ำลง อาหารอมน้ำมัน และหลังจากบริโภคจะเกิดการระคายคอ ข้อแนะนำในการใช้น้ำมันทอดอาหาร 1. ไม่ควรใช้น้ำมันทอดอาหารซ้ำเกิน 2 ครั้ง 2. หากจำเป็นต้องใช้น้ำมันซ้ำ ให้เทน้ำมันเก่าทิ้ง 1 ใน 3 และเติมน้ำมันใหม่ ก่อนเริ่มการทอดอาหารครั้งต่อไป 3. ไม่ควรทอดอาหารไฟแรงเกินไป อุณหภูมิที่เหมาะสมของน้ำมันคือ 160 ถึง 180 องศาเซลเซียส 4. ซับน้ำส่วนที่เกินบริเวณผิวหน้าอาหารดิบก่อนทอด เพื่อชะลอการเสื่อมสลายตัวของน้ำมัน 5. หมั่นกรองกากอาหารทิ้ง ระหว่างและหลังการทอดอาหาร 6. เปลี่ยนน้ำมันทอดอาหารบ่อยขึ้น หากทอดอาหารประเภทเนื้อที่มีส่วนผสมของเกลือ หรือเครื่องปรุงรสในปริมาณมาก 7. ปิดแก๊สทันทีหลังทอดอาหารเสร็จ หากอยู่ระหว่างการพักการทอด ควรลดไฟลง เพื่อชะลอการเสื่อมตัวของน้ำมันทอดอาหาร 8. หลีกเลี่ยงการใช้กระทะเหล็ก ทองแดง หรือทองเหลืองในการทอดอาหาร เพราะจะไปเร่งการเสื่อมสลายของน้ำมันทอดอาหาร 9. เก็บน้ำมันที่ผ่านการทอดอาหารไว้ในภาชนะสแตนเลส หรือแก้วปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ในที่เย็นและไม่โดนแสงสว่าง และ 10. บริเวณทอดอาหารควรติดเครื่องดูดควัน และมีการระบายอากาศที่ดี สารพิษในอาหาร สารปรุงแต่งอาหาร หมายถึง สารปรุงรสและวัตถุเจือปนในอาหารที่นำมาใช้เพื่อปรุงแต่งสี กลิ่น รส และคุณสมบัติอื่นๆของอาหาร ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ประเภท ดังนี้ 1. ประเภทที่ไม่เป็นอันตรายแก่ร่างกาย ได้แก่ สีต่างๆที่ใช้ผสมอาหาร ซึ่งเป็นสีธรรมชาติ เช่น สีเขียวจากใบเตยหอม พริกเขียว สีเหลืองจากขมิ้นอ้อย ขมิ้นชัน ไข่แดง ฟักทอง ดอกคำฝอย เมล็ดคำแสก สีแดงจากดอกกระเจี๊ยบ มะเขือเทศ พริกแดง สีน้ำเงินจากดอกอัญชัน สีดำจากกากมะพร้าวเผา ถั่วดำดอกดิน สีน้ำตาลจากน้ำตาลเคี่ยวไหม้ สารเคมีบางประเภท สารเคมีประเภทที่ให้รสหวาน เช่น น้ำตาลทรายกลูโคส สารเคมีบางประเภทให้รสเปรี้ยวในอาหาร เช่น กรดอะซิติก กรดซิตริก สารเคมีที่เป็นสารแต่งกลิ่น เช่น น้ำนมแมว หรือหัวน้ำหอมจากผลไม้ต่างๆ 2. ประเภทที่อาจเกิดอันตรายหากใช้เกินขอบเขต สีผสมอาหารได้จากการสังเคราะห์สารเคมี ถ้าใช้ในปริมาณมากและบ่อย อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคได้ ผงชูรสเป็นสารปรุงแต่งรสอาหาร ผลิตจากแป้งมันสำปะหลัง หรือจากกากน้ำตาล ลักษณะของผงชูรสแท้จะเป็นเกล็ดหรือผลึกสีขาวขุ่น ปลายทั้งสองข้างโต ตรงกลางคอดเล็กคล้ายกับกระดูก ไม่มีความวาว มีรสชาติคล้ายเนื้อต้ม ควรใช้ในปริมาณน้อย ถ้าบริโภคมากเกินไป อาจเกิดอาการแพ้ผงชูรสได้ ไม่ควรใช้ผงชูรสในอาหารของทารกและหญิงมีครรภ์ สารเคมีที่ใช้กันเสียกันบูด เป็นสารประกอบทางเคมี หรือของผสมของสารประกอบที่ใช้เติมลงในอาหาร เพื่อชะลอการเน่าหรือยืดอายุการเก็บอาหาร โดยจะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ และส่วนประกอบของเอนไซม์ทำให้การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์หยุดชะงัก หรือตายได้ 3. ประเภทที่เป็นพิษ ไม่ปลอดภัย เป็นอันตรายต่อชีวิตได้ การใช้สารเคมีต่างๆ ปรุงแต่งอาหาร เพื่อให้อาหารสามารถเก็บไว้ได้นาน มีราคาถูก จากการตรวจสอบของหน่วยงานของรัฐ พบว่ามีการใช้สารเคมีที่กฎหมายห้ามใช้ในการปรุงแต่งอาหาร ทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้บริโภคได้ เช่น บอแรก สารฟอกขาว สารเร่งเนื้อแดง และสารโพล่า ที่ใช้เคลือบเส้นก๋วยเตี๋ยวให้เป็นมันวาวและดูน่ากิน หลังจากที่ลูกเสือและเนตรนารีได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารปลอดภัย อันตรายจากน้ำมันทอดซ้ำ และสารพิษในอาหารกันไปแล้วนั้น ผู้กำกับก็มีแบบทดสอบมาให้ลูกเสือและเนตรนารีได้ลองทำกันด้วยนะคะ เราไปลองทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ แบบทดสอบหลังเรียนมีทั้งหมด 3 ข้อดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ไม่ควรใช้น้ำมันทอดอาหารซ้ำเกินกี่ครั้ง กอไก่ 2 ครั้ง ขอไข่ 3 ครั้ง คอควาย 4 ครั้ง เฉลย กอไก่ 2 ครั้งค่ะ ข้อ 2 หากจำเป็นต้องใช้น้ำมันซ้ำ ควรทำอย่างไร กอไก่ เทน้ำมันเก่าทิ้ง 1 ใน 3 และเติมน้ำมันใหม่ ก่อนเริ่มการทอดอาหาร ขอไข่ เทน้ำมันเก่าทิ้ง 2 ใน 3 และเติมน้ำมันใหม่ ก่อนเริ่มการทอดอาหาร คอควาย เทน้ำมันเก่าทิ้ง ครึ่งหนึ่ง และเติมน้ำมันใหม่ ก่อนเริ่มการทอดอาหาร เฉลย กอไก่ เทน้ำมันเก่าทิ้ง 1 ใน 3 และเติมน้ำมันใหม่ ก่อนเริ่มการทอดอาหาร ข้อ 3 บอแรก เป็นสารปรุงแต่งในอาหารประเภทใด กอไก่ ประเภทไม่เป็นอันตรายแก่ร่างกาย ขอไข่ ประเภทที่อาจเกิดอันตรายหากใช้เกินขอบเขต คอควาย ประเภทที่เป็นพิษ ไม่ปลอดภัย เป็นอันตรายต่อชีวิต เฉลย คอควาย ประเภทที่เป็นพิษ ไม่ปลอดภัย เป็นอันตรายต่อชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้ผู้กำกับก็มีนิทานที่เป็นข้อคิดคติสอนใจ มาให้ลูกเสือและเนตรนารีได้ลองฟังกันด้วยนะคะ มีชื่อเรื่องว่า งูกับปู ณ ทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง งูกับปูเป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสองมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ ปูมีนิสัยชอบเดินไปด้านข้าง ส่วนงูชอบเลื้อยคดเคี้ยวไปมา วันหนึ่งปูเห็นงูเดินคดเคี้ยวไปมาจนน่ารำคาญ ปูจึงบอกให้งูเดินเหมือนมัน แต่งูไม่ยอมทำตาม ปูโมโหมาก เมื่อเห็นงูเผลอ มันจึงใช้ก้ามของมันหนีบไปที่คองูจนตาย เมื่อปูเห็นร่างของงูยืดตรงแข็งทื่อ ราวกับท่อนไม้ เจ้าปูก็พูดว่า ถ้าเจ้าเลื้อยตรงๆอย่างนี้เสียแต่แรก เจ้าก็คงไม่โดนลงโทษแบบนี้หรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีนิสัยคดโกง และไม่ซื่อตรง มักจะพบกับหายนะเข้าสักวัน และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ